สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม เหมือนเดิมกับช่อง C O N กับเกม B I C ครับ และวันนี้เราจะมาเล่น B I C สาม กันอีกเช่นเคยและแคมปัสถล่มปราสาทกันเถอะ ไม่ใช้งานใช้งานใช้งานไหนดี ใช้งานมีดดีไหมหรือว่าใช้งานอะไรดีทุกคน ทุกคนโหวต ผมว่าใช้งานมีดก็ดีนะ ว่าสุก้าก็ได้ สิบเอ็ด
เป้าหมายเรื่องความรักขอให้ก็จะสมปรารถนานะคะ
มันคงเยอรมนี พวกเยอรมันสารเลว มา ไป ไอ้หนู
That'll be useful.
นี่คือธง เยอรมัน
Sie sind hinter uns! Dreht die Kiste! Wo bleibt die Verstärkung?
โอ้ โอ้ย รถไฟมา
Ich bin getroffen!
รถไฟมา ทำไมไม่ใช่ทำไม โอ้
Hey, don't we need one of those? Die machen uns fertig! Es sind zu viele. Wir müssen von hier verschwinden.
ไป อันนี้รูปใครอ่ะ รูปใครไม่รู้น่าจะเป็นรูปบุคคลสำคัญน่าจะไม่ใช่แม่ฮิตเลอร์ ฮิตเลอร์ก็อีกคนหนึ่ง
Stürmt die Stellung!
อ๋อ อ๋อ ฮิตเลอร์นะ
Wir werden angegriffen!
นี่ก่อน
Alle Mann in Stellung!
ไอฮิตเลอร์
Feuer frei! Feuer frei!
ไอฮิตเลอร์
Da in Deckung gehen! Amerikaner!
ไอฮิตเลอร์เกม
Ready to go. Runter! Ah! In Deckung! Vorrücken! Feuer frei! Wo sind die Schweine? Von wo schießen sie?
Wir brauchen eine Panzerfaust!
แม่งก็มา ตุ้ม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  มัวแต่ยิงดีนักมึง มาไปเลย
Jerrys are everywhere! Ich brauche mehr Munition!
สองทาง
Nachladen! Los, schnell! Alle Mann, sammeln! Alle Mann abstützen! Los, verteilt euch! Panzer! Los, in Deckung!
มาวิ่ง ไป ถล่ม เลยไหม ต้องหาชุดที่ดีดู กัน ไอ้ดินดิบก็ไม่ได้อยู่แถวนี้ทีเดียว
Los, weiterschießen!
โอ้ โห ฉันอยู่นี่ ฉันจะตายแน่ โอเค เจอกัน เจอกันโอเคโอ้โหกำลังมา
นี่รายการ
เลย
น่ากิน
อีพวกเยอรมนี
โอ้ย อะไรมวยกูไม่ดูมวย
จบละ จบแล้ว
สามเจ็ด
เป็นเล็กขัดไป
สามหกเหรอ สามห้า เหี้ยเหี้ยสองตัวนั้นไม่ดูหรอก โอ้ย
ไว้
ดูนี่ดีกว่า ดูไปทั่วมั่วบ้านงาน
เต็มนอนก็ประมาณนี้
โต๊ะจีนเหรอ เออ อ่า
รอไปก่อนเลยทุกคน
สงสารเขาให้มีคนไข้ไว้
เอายกเลิกแม่ง
ไอ้สงสารเลยนะ
สงสารสงสารคนสงสารเขาสงสารหมอที่ตรงวัดพรอ่ะ
อ๋อ
ให้มีคนไข้ไว้ไว้รักษามันสักคน
เออเออเออพูดดีว่ะ พูดดีว่ะเออ ไอ้กิ๊กไม่ได้เป็นอะไรอ่ะให้มันอยู่นั่นก็ได้พี่ไก่
รอก่อน รออีกนานเลยกู โอ้โหเริ่มจู่โจม
ไม่ใช่
แบบ มาแล้วทุกคนเราเมื่อกี้เราอัปเดต อยู่ อัปเดตกี่นาทีวะเนี่ย เยอะเลย
เจ็บปะ
ไม่เอาอ่ะจะเล่น
เจ็บดิถ้ารู้อ่ะคือแบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
เอา เล่น
เอ๊ะ
ฉันจะเล่น
มันไม่
ยาอ่อน
ทรงเออทรงทรงมันไม่เหลือ
โอเคทุกคนก็ ตอนนี้ขอลาไปก่อน เพราะว่าแม่งช้าชิบเป๋งเลย
จะพูดอีกเยอะ
การอัปเดตปืนเนี่ย
กูก็เลยเบรกปากไว้ไม่ไปต่อ
โอ้ยจ้า ก็สำหรับวันนี้ก็กดอย่าลืม กด ไลค์ กดติดตาม